ไปดูที่ธนาคารกรุงเทพครับ มีการคว้ารางวัลจากเวที Future Trends Award 2025 นะครับส่งเสริมคุณภาพชีวิตการทำงานอย่างรอบด้านครับ คุณเวทิตอัศวะมังคละนะครับ ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้จัดการสายงานทรัพยากรบุคคลของธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน เป็นผู้แทนธนาคารเข้ารับรางวัล The Most Attractive Employer Worker นะครับสำหรับกลุ่ม ผู้ทำงานอายุ 35 ปีขึ้นไปจากเวที Future Trends Award 2025 ครับ รางวัลผู้นำเทรนด์แห่งปี สะท้อนให้เห็นนะครับถึงการเป็นองค์กรที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตการทำงานอย่างรอบด้าน ตั้งแต่เรื่องของค่าตอบแทน สิทธิประโยชน์ที่เหมาะสม อันเป็นปัจจัยพื้นฐานนะครับ ส่งเสริมให้ทุกคนเนี่ยสามารถพัฒนาศักยภาพได้อย่างไร้ขีดจำกัด วัฒนธรรมองค์กรที่สนับสนุนความก้าวหน้า และที่สำคัญก็คือเรื่องการสร้างสมดุลของชีวิต work life balance นะครับเพื่อตอบโจทย์คนที่มองเป้าหมาย ร่วมงานกันในระยะยาว พร้อมเติบโตอย่างมั่นคงกับองค์กร สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของธนาคารในฐานะธนาคารชั้นนำระดับภูมิภาค ที่มุ่งมั่นทำหน้าที่เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้าน เคียงข้างและตอบสนองความต้องการทางการเงินให้กับลูกค้าทุกกลุ่มอย่างครบวงจร ตลอดจนสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เพื่อสังคมไทยในทุกมิตินะครับ โดยรางวัล The Most Attractive Employer นะครับสำหรับผู้ทำงานอายุ 35 ปีขึ้นไป ที่ธนาคารกรุงเทพได้รับนั้น ผ่านการพิจารณาโดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็มีประสบการณ์ด้านธุรกิจนะครับ ผู้พิจารณารางวัลเนี่ยร่วมกันใช้ผลโหวตจากบุคคลภายนอกประกอบภายใต้หลักเกณฑ์การพิจารณาใน 5 มิตินะครับ 1. มีวัฒนธรรมองค์กรที่เหมาะสม ยืดหยุ่นและเข้าใจพนักงาน 2. มีนโยบายเรื่องค่าตอบแทนและสวัสดิการที่เหมาะสม 3. สนับสนุนการพัฒนาทักษะให้กับพนักงานอย่างสม่ำเสมอ 4. บริษัทมีmission vision ที่ดี และสามารถ accomplish ได้จริงนะครับ แล้วก็ 5 โหวตจากแบบสำรวจโดย Jobs DB นะครับ by Seek นะครับ แล้วก็เป็นที่มาของรางวัลนี้ฮะ
ขอแสดงความยินดีกับธนาคารกรุงเทพด้วยนะคะ